สวัสดีครับ แฟนคลับช่อง FC in Love Official ทุกทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง FC in Love ด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ชมฟรีนะครับ บ้านละหานาตำบลละหานาอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่น
ฝากเด้อคุณ ก็ต้องมีสระอูแล้วต่อไป
พร้อมไป ให้งามพร้อมแล้วเดินทางครับ พร้อมแล้วเดินทางครับ บ้านมีแต่ผู้รอๆเลย วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ โอศก
ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านละหารนาครับอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นนะครับพี่น้องวันนี้ บุญประจำปีบ้านละหารนาฮามาปี
ปีที่สอง
ตอนปีที่สาม
แมน
มาตอนปีที่สาม เป็นงานนมัสการเป็นงานไหว้
บวงสรวงบวงสรวง
เป็นงานบวงสรวง
พี่น้องเนาะเจ้าภาพเจ้าภาพในเจ้าภาพในใจสปอร์ตอยู่ผู้ที่
อุปา แมนแมน
ตลอด ตลอดการและอุดหนุน
สรุป
ตลอดการกับแม่ ท่าน ร่องบุญในหลักหัวละล้านผู้ผู้ขาถือว่าเป็นน้องเป็นอ้ายเป็นพีเพราะฉะนั้นแม่เป็นไหนมือนี้ขาดตกบกพร่องสิ่งหนึ่งประการใดขอจึงลั่งจงรักษาการให้อยู่นั่งเป็นบานแดงเด้อแต่ร่องเด้อ
แต่เมื่อวานนี่เป็นตาคนลุกอีหลีเนาะ
ข้าให้วานทาง
คุณลุกอีหลีเมื่อวานเห็นบ่ตอนนี้เขาเข้าไปแบบลมพัดบึ้มเสร็จแล้วเพื่อนเข้าไปจุดธูปมิดซีรีเลยเนี่ย โอ้โหเป็นตาย่านอีหลี
หมอลำใจเกินร้อยนะพี่น้อง
บอก
ก็จะทำการแสดงลูกหลานที่ทำการแสดงมาล่ำถวายให้กับหน้าพอของเฮาจัดสถานที่เครือสถานที่พี่น้องคณะกรรมการทุกอพปร
ชื่อเดียวกัน
เครือสถานที่เนาะ เครือสถานนี้กับนั่งล่ำแหลงหน้าล่ำในลูกหลานเนาะเพราะฉะนั้นเอาจัดสถานที่ลูกหลานของเฮาพี่น้องผู้ขาจะขอยุติเถียงจังน้อยเถื่อนั่งล่ำเปิดล่ำถวายเนาะผู้ขา
นะล่ำอยู่ใกล้เวทีเลย อย่ามามอมอพระเอก
ขอมาอีกตัวหนึ่งขอมาอีกตัวหนึ่ง
อย่ามามอมอพี่
ขอมาอีกตัวหนึ่ง
ขออนุญาต ก่อนอื่นครับแต่ศิษย์ลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อยทุกชีวิต
ปาด
กราบคารวะพระภูมิเจ้าที่
แมงโก้ก็สวยมากเลย
เจ้าพ่อ
ปาด
อุปหาราชวงศ์
ปาดปาดปาดพระเอกนางเอกน้อยแม่พี่น้อง
นะครับพระแม่นางธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่สิงสถิตสถานที่แห่งนี้ ลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยนะครับในหมอลำถวายศาลเจ้าพ่อ
อย่าลืมกดแชร์นะครับในเบื้องพร้อมกันพี่น้องนะครับ
อุปหาราชวงศ์ของพี่น้องบ้าน
กดแชร์พร้อมกันนะครับ
ละหาหน้าพี่น้อง
หลังจากที่บอลนไลฟ์สดลำถวายเสร็จเรียบร้อยแล้ว
บ้านบึงบัวทองพี่น้อง
นะครับก็ชมไลฟ์สดที่เพจคณะ
บ้าน
นะครับ ช่วงการแสดงต่อเลยนะครับ
คลองเจริญนะครับศาลพี่น้อง หมู่บ้านเนาะเอาขอเวลาน้ำพี่น้ำน้องครับพี่น้องผู้ใดอยากจะถ่ายรูปก็เรียนเชิญเด้อนะครับเอาให้ทางทีมพระเอกนางเอกเข้าจัดแถวสะกอนนะครับเตรียมความพร้อมเมื่อนี้ก่อนที่ลูกหลานสิทำการแสดงนะครับก่อนที่ไปหน้ามาหลังขอลำถวายคารวะทางพระภูมิเจ้าที่นะครับทางเจ้าพ่ออุปราชวงศ์นะครับทางพี่น้องบ้าน นะครับละหันหน้านะพี่น้องเจ้าอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่น
ลูกหลานที่อยู่ข้างบนหน้าศาลนะครับลงก่อนเพราะนางรำจะทำแสดงนะครับเพราะฉะนั้นจะรำถวายจะไม่มีบุคคลใดอยู่ข้างบนนะครับนอกจากนางรำจะรำถวายทุกท่านออกจากก่อนครับค่อยขึ้นถวายนะเรียนเชิญครับ
จะได้ขึ้นไปจุดบ่ล่ะ
เดี๋ยวให้ จุดธูปเทียนก่อน
เอาจากหน้าที่นี่
ค่ำคืนวันนี้ครับขอบพระคุณในทางผู้หลักผู้ใหญ่ นะทางทีมงานคณะผู้นำ นะที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดบุญประเพณีบุญประจำปีนะครับศาลเจ้าพ่ออุปหราชวงศ์ครับพี่น้องบ้านละหานหน้าพี่น้องบ้านบึงบ่อทองพี่น้องบ้านคลองจัดเลื่อนสามหมู่บ้านนะครับตำบล ละหานนานะครับพี่น้องชาวแวงน้อยขอนแก่นนะครับก่อนที่ก่อนไก่ครับก่อนที่ลูกหลานสิทำการแสดงคำขึ้นเมื่อนี้ นะครับขอ คารวะพระภูมิเจ้าที่พระแม่นางธรณีก่อนที่ลูกหลานสิทำการแสดงนะครับ
สวัสดีครับบ่าวนนท์สวัสดีครับ สวัสดี 2,300 ท่านครับ อย่าลืมกดแชร์ด้วยแม่ สวยหล่อทุกคนมันว่า แชร์ให้แล้วครับ ยังไม่ได้กดเลย
ลองตามคิวมาลำใจเกินร้อยมาลำถวายปู่ด้วยครับ ราตรีใสแจ่มแจ้ง แสงจันทร์ส่องมองสลัว บนนภากำลังมัวมืดบังปีทาง ในส่วนการของเสี่ยวเพียงคืนเดียวสิพ่อแม่ เจริญสุขมาเดมวลแฟนแฟนมานั่งล้อม ในโอหกออมอุ่นมโน วาดบทบาทบอกโก สำเนียงบอกคันสนอกาบเชิงก่อนบ่ไพ่ เลาะโปรดอภัยให้หลานบา อย่าปลดปางวางถิ่มแก้มดินปนแห่ เด้อแม่เด้อ แฟนแฟนเอ้ยโปรดสงสารหลานแน่ศิลปินลูกผู้ไทย อย่าอายขาดย่านบ่มอง
ยืมทักแชทเขาลงกลุ่มนะ
อดสาชิมตอนน้อง
สิบอยหนูเปิดเพลง เอาเพลงเฮาเหรอ
คุยดอนตอนมันยืดอดสาลองชิมลึดแก้วมะนาวสำข้าวพอ
เพลงเก่า คือสิบ่มี สองเพลง
ของดีน้อไปหน้า มวลศรัทธาอย่าเพิ่มไหล แฟนๆเอ้ยอดสาแง่คันทอนไม่ ซ้ำใดแม่นทอนคำแม่นทอนคำ เด้อแฟน
น้องแพรว่าหมอลำใจเกินร้อยมาลำถวายปู่ด้วยจ้า เดชะบุญหนุนคำได้มาลำจนถึงที่ ก้าวขึ้นสู่เวที ไปนีอ่อนสองหน้า ขาวจ้ารามแสง บนเวที ส่องแจ้งแสงส่องละอองส ลัศมีแผ้วพราวทอแสงอารมณ์ไหล ภายในใจตันเตือน ออกมายืนดอกว่าทา สาดสายตาน้อลำแยมบ่ยิ้มใส่พี่ชาย ขอโทษเด้อเจ้าอายผู้มาทัศนาการ ฟังผลงานชาวข้านา บอนละสิดำเนินเดือง เสียงบ่ดีอภัยบาง อภัยนางผู้ร้องแอว เสียงบ่แจวว่าท้อให้ อภัยข้าผู้ว่าก่อน ฟังเด้อพอ ฟังให้มันสอดแจงสิหัวบอลหรือเบานา
เราตอบว่างไง
เข้มหรือจางผู้ฟังมักจังไปตีชมไว้ จาละไหนแต่เพียงนี้ ดีบ่ดีให้คอยเบิ่ง ให้ใส่ลืมคือจังน้ำ จะเลื่อนขึ้นผู้
เฝ้าท้ายเด้อ เฝ้าท้ายเด้อ
สุคน พี่น้องเอ๋ย
ลำอีกเนี่ยผู้ใหญ่ลำบ่
น้องโกธิรัตน์หมอลำใจเกินร้อยมาลำถวายปู่ด้วยจ้า สิบนิ้วยอนบมือน้องขมาแฟนที่แน่นอัง ศรัทธายังอยู่พร้อมฟังลานน้อยสิโอลำ เป็นน้องไม่อีกซ้ำเธอลำสู้ดอกของการ สืบตำนานใจเกินอ้อยรักษาสงวนไว้ ฝากในเด้อลุงป่า แม่โกที่ละดา ฝากลุงป้าเอาไว้ คอยดูแลซอยคำเสียหลานน้อยอย่าปล่อยวาง บทประพันธ์นั้นเดสางที่ละดาน้องลา ดีบ่ดีให้คอยดู นิท ลำเพิ่มแรง จะเอา ล้อคอยเฝ้า อย่าห่วง นอนเอ่ยพี่น้องเอ่ย
เป็นการเสร็จสิ้นที่นะครับผมลำถวายกับสามศิลปินดาวรุ่งครับจากลูกหลานหมอลำใจเกินร้อย นะครับผมคืนนี้ก่อนที่ลูกหลานสิเข้าสู่ ด้านหลังเวทีนะครับอาจารย์หนูครับขอหนึ่งผลงานเพลงครับนะครับฟ้อนถวายตะปูเฮาสะกอนครับทางเจ้าปูอุปหาส นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองพี่น้องชาว หน้าพี่น้องบางบึงบัวทองพี่น้องคลองเจริญ
มองมองมองสายตาแลจ้องแล้วก็มองภาษาเห็นกันทุกเมื่อไม่เบื่อคำหวานเห็นกันทุกวันดีใจเห็นกัน เห็นกันเราไม่นานเท่าไรแต่ซ่อนรักฝังสูงในหัวใจของพี่ดูสิเต้นดัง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 ฉันทำให้ชายเอาไอ้วนเงินมันคนละเรื่องละลายมองมองมองสายตาแลจ้องแล้วก็มองภาษาเห็นกันทุกเมื่อไม่เบื่อคำหวานเห็นกันทุกวันดีใจเห็นกันเราไม่นานเท่าไรจ้าเห็นกันเราไม่นานเท่าไรแต่ซ่อนรักฝังสูงในหัวใจของพี่ดูสิเต้นดัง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 ฉันทำให้ใจเอาไอ้มาวนเมืองมันคนละตัวคนละฟังจะนอนฟังของจะเด้อ เด้อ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  เป็นอย่างเด้อที่มากีดกันทางไอ้บอกแค่ย้อนทางแท้แล้วแน่ใจชายหมอลงเกิดหมอทำลายอีกของเดิมเข้าของแก่เจ้ากินดอกจากแป้งอเพงก็อยากหาแฟนแต่งน้ำรักจริงมันแต่ต้องสาให้รู้เราเจ้าแค่เราแค่ร้อนลงปากกับใจยอดหญิงอยากสนน้องนิ่งคนไปก่อนสามันว่าเป็นดนตรีหากน้องนารีเปลี่ยนใจเสียก่อนความรักของเจ้าละไมเหมือนฟางให้ไฟไม่หมดแน่นอนจะมาร้องได้ไปก่อนรักกับสังหรณ์จงฟังหัวใจไปแม่น้องเป็นคนจบจบก่อนไม่ได้น้องเป็นคนจบจบก่อนจะได้ทำจากไอ้ก็น้องก่อนคุณเขายังไม่เจ้าเป็นคนคอยเป็นตัวจะได้มาสดใสที่ใจเอายังเพียงเจ้าเคยสดใสมองเขายังเพียงเจ้าเคยสดใสมองตองเตะเขาแล้วยังมีเจ้าเส้นสีแบบนี้แบบนี้ที่ต้นไปมาต้องคนผู้บ้านจะได้มา ลงน้ำตาน้ำตาเลยน้องลงตัวของมีของดีใจ น้องเองมาดูเอาแต่สนุกไม่ได้มุกหัวใจยังเตือนให้คิดก่อนทำยังเตือนให้คิดก่อนทำยิ่งต้องปัญหาเรื่องแล้วกันไป หากละมาเมียบอกให้เจ้าแก่เสียอกเสียใจ หากไปได้นะคนเขาที่ทานเจ้าหน้า ได้ยิงได้แรงใจ ยิงได้แรง ลงมองข้ามไปเรื่องประเพณีกยาที่เป็นเที่ยวนี้เที่ยวคุณสถีคนไว้ที่ทางทักไปเขาไปเบิ่งหน้า เพียงพาให้ลำเลียงเยียงมันไปเป็นเพลงของความเยียงมันไปเป็นเพลงของความขาดจำลองในเกมของสิ่งเซิร์ชปีนับไปเดินสิเดิน สิเดินโค้ง มอนิเตอร์ขอสุดความสามารถเด้อ
ขอเสียงพี่น้องอุดรเนี่ยจ้า
ขอนแก่น
ฟังลำจนสอดแจ้งเด้อ มอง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 มาสายตาและจ้องจะมองประสานเห็นกันทุกเมื่อไม่เบื่อเข้ามาเห็นกันทุกวันดีใจเห็นกันไม่นานเท่าไรเห็นกันไม่นานเท่าไร สอนรักเข้าฝังตรงในหัวใจน้องนี้ดูสิเต้นดังคิดฟังมาดังตึกตักทักเป็นเช่นไฟอยู่กันมองปากเพราะฟ้ามันเป็นเชื้อเพลิงมอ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 งมาสายตาและจ้องจะมองประสานเห็นกันทุกเมื่อไม่เบื่อเข้ามาเห็นกันทุกวันดีใจเห็นกันไม่นานเท่าไรเห็นกันไม่นานเท่าไรสอนรักเข้าฝังตรงในหัวใจน้องนี้ดูสิเต้นดังคิดฟังมาดังตึกตักทักเป็นเช่นไฟอยู่กันมองปากเพราะฟ้ามันเป็นเชื้อเพลิงเริ่มพอกันพอพอเด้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 อ ขอน้ำเด้ออย่าได้ลงรักมาทำให้เลือดร้อนที่จะต้องวันกินได้ก่อสองคนฮักกำลังเป็นวัยรุ่นคนฮักหล่อฮักคนที่ทีสมัยยุคนี้วัยรุ่นรุ่นใหม่ผู้ชายเป็นเหมือนกับเรือเมื่อได้ไปเลือกที่ลุกที่นอนผู้หญิงนั้นเปรียบภาษาลูกนักสวรรค์เป็นผู้เสียก่อนผู้ชายเปรียบเหมือนดอกไม้ของฟ้าอยู่ไกลไม่หมดแน่นอนความรักวัยรุ่นยุคใหม่คืออยู่กันไปมันก็ไม่ถาวรรักจริงบอกพ่อแม่ก่อนมั่นใจแน่นอนแล้วค่อยแต่งดองของห่วงหาว่าเพลงมันดอกพีของห่วงหาว่าเพลงมันดอกพีขันมาของมือนี้สิเฮาเกิดความถูกไปก็มัวเขาดอกกลัวเสียหายเปลี่ยนไปกับเพื่อนกันกับคนหาลงขันเคยได้แล้วสมใจทุกสิ่งขันเคยได้แล้วสมใจทุกสิ่งอยากจะกดที่จริงก็ไม่มาที่นี้เป็นการที่มันเป็นที่ทำลายคนเสียหายที่ยิ่งกว่านั้น หนุ่มนะความรักความหวังก็เธอที่ไปตั้งใจกันดีมีทองมาแล้วขอให้ลูกแก้วหาพ่อไม่มีที่ไปหาตัวเราเองที่ไปหาตัวเราเองแต่ชาตินี้รักกันต่อไป หากกลับบ้านมาพ่อแม่ผู้เฒ่าผู้แก่เสียอกเสียใจวัยรุ่นไม่เกรงขามที่ทุกปัญหาห้ามเป็นไปไม่มีลูกจะทำยังไงลูกน้อยจะทำยังไงแต่อย่าเลี้ยงให้คิดถึงมันดี กระจังมาลายเอานี่สุพรรณเป็นนี้เรียนไม่เป็น มีผมน้อยลำเพียง ไอ้ลำเพียงยังหอยงากลางไว้คนเก่าเพียงหอยงากลางไว้คนเก่าอย่าเป็นป่าเนาพักของกันสุขมันเสียคนทุกข์กันหมดเลย กันหมด
เสียงปรบมือล้นหลามนะครับโอเคครับอาจารย์หนูครับ ขอบคุณพี่น้องครับผมให้โอกาสน้องหมอลำใจเกินร้อยมาบอกกันสี่ครับคลิปนี้กับงานถวายสัตว์ครับอาจารย์หนูครับโอเคครับ เอาพอกันครับผมพี่น้องด้านบนเวทีหมอลำใจเกินร้อย3 ทุ่มตรงโดยประมาณครับ